บรรยากาศ อ๋อทางออก นี่ทางเข้า ทางเข้าทางออกก็แยกกันดีจังอ๋อนี่ทางออก เขามีรถรับส่งด้วยเหรอเนี่ย มีจุดถ่ายรูปด้วย
เรียนเชิญนะคะลูกค้าเชิญมาแวะอุดหนุนครัวบ้านเอได้เลย
มันเป็นจุดถ่ายรูป
หรือมาแวะถ่ายรูปกับพี่เอได้เลยนะคะไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะลูกค้า
อ๋อครัวบ้านพี่เอ อ๋อพี่เออยู่นี่
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ อร่อยอร่อย
พี่เอ
ให้ชื่นใจ
เพราะว่าพี่เอ
อาจูกันได้เลยค่ะให้ชื่นใจหน่อยชื่นใจต่อหน้าพี่เอบอกว่าน้ำอ้อยหวานชื่นใจจริงๆค่ะพี่เอแถมเงินให้อีกนะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ค่ะพี่ดาจ๋าเปิดให้คุณแม่หน่อยค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าน้ำอ้อยเหลือห้าขวดมาอุดหนุนกันได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าตอนนี้น้ำอ้อยเหลือไม่ถึงสิบขวดนะคะเชิญมาอุดหนุนกันได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าน้ำอ้อยสดๆนะคะสี่ขวดร้อยค่ะสี่ขวดร้อยมาอุดหนุนกันได้เลยนะคะเหลือไม่ถึงสิบขวดแล้วค่ะลูกค้าลูกค้าเรียนเชิญเลยนะคะน้ำอ้อยหวานไหมลูก แต่น้ำอ้อยสดไม่ใส่อะไรเลย ไม่ใส่เลยใช่ไหมหนูทาน เพราะหนูใส่ใจค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ขา คุณแม่ขาพี่เอนะคะพี่ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนนะคุณแม่หวานชื่นใจหวานใจ หวานคอหรือหวานใจ เรียนเชิญนะคะสอบถามได้ค่ะลูกค้า
ท่องเที่ยวมงคล นี่ คนโอ้โหคนเยอะมากวันนี้วันเสาร์ด้วย งานกาชาดนะครับ ที่สวนลุมพินี ดูบรรยากาศเฉยๆเดี๋ยวแค่นี้ เขามีจัดดอกไม้ตรงนี้ด้วยอ่ะ คนนั่ง คนเยอะมากเลย ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับอยู่งานกาชาดสวนลุมพินีแนะนำมาเที่ยวนะครับ